ป้องกันรากเน่า
อืม
คือให้มันมีโพรงอากาศอยู่ด้านล่าง
อ๋อมันจะมีอากาศถ่ายเทได้
เวลารดน้ำปุ๊บมันก็จะมันก็จะไหลลงทะลุกระถางได้ได้เร็ว
ครับผม
ยิ่งขึ้นครับ
ครับ
เดี๋ยวเชฟจะมาสอนนะครับว่าวิธีการเช็คต้นไม้ก่อนที่จะเอาเข้าสวนนะครับมีวิธีเช็คยังไงบ้าง ก่อนอื่นคือเช็คสภาพด้านนอกก่อนนะครับใบสมบูรณ์หรือเปล่าไม่ฉีกไม่ขาดนะครับอย่างนี้ถือว่าสภาพโอเคครับ
อืม นะครับ
ส่วนที่สองก็คือต้องมาเช็คเรื่องรากครับสูตรของเชฟเองเชฟจะเปลี่ยนกระถางทุกต้นที่มาถึงมือเพื่อให้มั่นใจว่ารากของเขาอยู่ในสภาพที่โอเคเพราะไม่เช่นนั้นถ้ารากมีปัญหามาตั้งแต่วันแรกที่เรารับมาอาจจะมาตายที่เราก็ได้เราอาจจะช่วยชีวิตเขาไม่ทันถ้าเน่าดำคือเราต้องรีบเอาออกทัน
อ๋อถ้ารากออกสีดำๆหรือว่าอย่างนี้ก็อาจจะเน่าได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือเน้นว่าต้องขาวๆสวยๆหมวยๆอึมๆเนาะ
ใช่ครับถูกต้อง
อืมตามสไตล์เชฟเถาเขา อืม
ครับแกะเท่าที่แกะได้ครับพยายามอย่าให้รากที่มันมีอยู่แล้วขาดเพราะว่ามันมันจะเป็นการเปิดปากแผลและทำให้รากเน่าลามเข้าสู่พวกลำต้นได้
อืม
วัสดุปลูกตอนนี้เชฟปรุงขึ้นมาเองครับ
โอ้
คือเราต้องมีเมล็ดดินเผาครับรองก้นกระถางก่อนครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันขังอยู่
อันนี้มันถั่วมาริโจ้หรือเปล่าครับเนี่ยมันน่ากินนะเนี่ยมันมันได้ดินเผาเนี่ยมันน่ากินนะเนี่ย
ครับ ปกติดินที่ใช้ปลูกสำหรับไม้กลุ่มพวกนี้จะเป็นวัสดุที่แบบว่าค่อนข้างโปร่งนะครับแล้วก็ไม่แฉะจนเกินไปคือได้ได้ความชื้นคือระบายน้ำได้ดีซึ่งวัสดุตัวนี้คือเราจะผสมมาให้สำเร็จเรียบร้อยอยู่แล้วคือสำหรับคนที่ใช้ปลูกเลี้ยงในคอนโดหรือเลี้ยงกลางแจ้งใช้สูตรดินตัวนี้ได้เลย
อ๋อนี่คือ แกะถุงใช้ได้เลย
ครับผมเราจะใส่ดินก่อนประมาณหนึ่งส่วนครับ ดินของเชฟที่ปรุงมาแล้วประมาณหนึ่งส่วนนะครับจากนั้นใส่ตัวสตาร์เกิลจีนะครับสตาร์เกิลจีคือไว้ป้องกันพวกแมลงครับจากทางดิน
ป้องกันแมลง
ใส่ประมาณหนึ่งช้อนครับต่อไปแล้วก็ใส่ดินเข้าไปอีกครับอีกหนึ่งส่วน
อ๋อใส่สตาร์เกอร์จีแล้วก็ใส่ดินเข้าไปเพิ่มนะครับ
ครับ ใช่ครับ
เราต้องกะยังไงถึงจะพอดีครับควรจะกะแบบไหนครับ
ก็นี่ครับรากรากอยู่บริเวณ วัสดุปลูกแล้วก็ตั้งไว้ประมาณนี้ครับแล้วก็เอา
อ๋อ แสดงว่าข้อของต้นไม้เนี่ยอยู่ประมาณสักขอบของกระถางอย่างนี้ฮะ
ครับได้ครับได้ได้ได้ครับแล้วก็โรยอ่าอันนี้ปุ๋ยปุ๋ยหลักครับ
ไปใช่ไหม เทอร์โมโค้ด
เทอร์โมโคสครับ
สิบสี่สิบสามสิบสาม
ครับ ประมาณ
หนึ่งช้อนนะฮะ
หนึ่งช้อนครับประมาณสองถึงสี่กรัมครับแล้วแต่กระถาง ต่อนนั้นตามด้วยน้ำยาบำรุงรากครับสำหรับไม้ที่เพิ่งเปลี่ยนกระถางใหม่ลดการช็อกหลังจากที่เราเปลี่ยนกระถางนะครับ
ใช้ยังไงครับเชฟ
อัตราผสมตามข้างขวดนะครับจะบอกไว้อย่างละเอียดครับ ก็คือถ้าเป็น ไม้ที่เพิ่ง ย้ายกระถางปลูกก็จะใช้อยู่ที่ สามถึงห้า ฝาต่อน้ำหนึ่งลิตรเขย่าครับ
โอเคขวดน้ำประมาณสักครึ่งลิตรได้ไหมฮะ
ใช่ครับประมาณครึ่งลิตรแล้วก็ใส่สักประมาณสองฝาส่งเข้าไปเลย
ประมาณครึ่งลิตร อันนี้คือขวดมีหัวฝักบัวรดด้วย
ใช่ครับ
เขย่าให้เรียบร้อย
หลังจากเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ เราควรที่จะรดน้ำติดต่อกันเป็นเวลาสามวันครับ เพื่อให้วัสดุมันเก็บความชื้น เพื่อที่เวลารากเขาวิ่งหาอาหาร หรือรากเจริญเติบโตครับได้ง่ายขึ้น เพราะถ้าวัสดุแห้งเกินไป ขณะที่เปลี่ยนกระถางใหม่ อาจจะทำให้รากไม่เดินครับ
ข้อควรระวังในการปลูกต้นไม้มีอะไรบ้างครับผม
สำหรับมือใหม่นะครับ เชฟแนะนำง่ายๆคือหนึ่งเรื่องเรื่องรากครับสำคัญอันดับหนึ่งต้องเช็ครากก่อนที่จะเปลี่ยนกระถาง หรือเช็ครากก่อนที่เราจะลงวัสดุปลูกใหม่ เพื่อให้มั่นใจว่ารากเราสมบูรณ์แข็งแรงไม่มีเน่าสองเรื่องปริมาณปุ๋ยที่เราใส่เข้าไป
อืมปริมาณของปุ๋ย
ใส่ปริมาณที่โอเค ที่ปริมาณที่ที่เหมาะสม
ไม่เยอะไปไม่น้อยไป
ไม่เยอะไปไม่น้อยไปเพราะจะเพราะแต่แต่ละชนิดก็จะมีระบุข้างข้างฉลากอยู่แล้วข้างขวดอยู่แล้วว่าต้องใส่ประมาณเท่าไหร่
ครับครับ อืม
สำหรับเชฟก็ใส่แค่ปริมาณแค่แค่โอแค่โอเค
ที่เขากำหนดมาเลย
ที่เขากำหนดเอามาเลยสามก็คือเรื่องอ่า <coughs> วัสดุวัสดุที่ใช้รองการการวางวัสดุก็ต้องวางยังไงสำหรับเชฟเองเชฟแนะนำก็คือด้านล่างจะเป็นพวกเมล็ดดินเผาไม่ก็หินภูเขาไฟรองก้นกระถางเพื่อไม่ให้
ครับ ครับ ครับผม
น้ำมันไปขังอยู่ข้างล่าง ก็คือไม่ให้ตูดมันแฉะ
อืม อืมอืม
ป้องกันรากเน่า
อืม
คือให้มันมีโพรงอากาศอยู่ด้านล่าง
อ๋อจะมีอากาศถ่ายเทได้
เวลารดน้ำปุ๊บมันก็จะมันก็จะไหลลงทะลุกระถางได้ได้เร็ว
ครับผม
ยิ่งขึ้นครับ
ครับ อะไรบ้างครับ
หลังจากที่รดน้ำเสร็จแล้วแล้วก็ตามด้วยน้ำยำบำรุงรากนะครับอืมเชฟจะวางไว้ในที่ หลบแดดสักหน่อยหนึ่งคือบางในร่มครับ
วางในร่มนะครับ
แดดแดดรำไรครับ เพื่อให้รากเขาได้มีการพัฒนาก่อนที่จะออกแดด โดยตรงครับ
ก็คือว่าเน้นเป็นในร่มก่อน
ครับในร่มก่อนครับ
แดดลำไรลำไร
แล้วเราก็ต้องสังเกตอาการไม้ทุกๆวันครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงไงบ้าง ฝากกดติดตามกด subscribe ได้นะครับ เชฟเฉา Pasta Garden